หัวข้อที่สามขีดสี่ข้อที่ หนึ่ง แนะนำให้เล่นด่าน Zero Dam นะครับกำจัดศัตรู สาม คนเก็บสะสมได้นะ สอง เล่นด่าน Zero Dam กำจัดศัตรู สาม คน เหมือนกับภารกิจก่อนหน้านี้เลยนะครับ สาม เล่นด่าน Black Cage กำจัดศัตรู สาม คน สามารถเก็บสะสมได้ สี่ เล่น Space City กำจัดศัตรู สาม คน สามารถเก็บสะสมได้ ห้า เล่นด่านใดก็ได้ ห้ามใส่เสื้อเกราะก่อนเริ่มเกม แต่สามารถเอาเสื้อเกราะใส่เข้าไปในกระเป๋า แล้วค่อยไปสวมใส่เสื้อเกราะภายในเกมได้ และกำจัดศัตรู สอง คน เมื่อทำหัวข้อนี้ครบแล้ว เราก็จะสามารถผ่านเข้าไปทำภารกิจในหน้าที่ สี่ ได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่สามทับหนึ่งสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะ ผมใส่ไว้ใน playlist สอนทำเซฟเก้าแล้วนะครับ ในหน้าที่ สี่ ภารกิจสุดท้ายมันจะยังล็อกอยู่ คุณจะยังไม่สามารถรับภารกิจนี้ได้ หากคุณยังไม่ทำภารกิจ Collector และพันธสัญญาแห่งโชคชะตาให้เสร็จสิ้นอย่างน้อยหัวข้อละ สอง ภารกิจ ในหัวข้อ Collector เราต้องส่งไอเทมภารกิจอย่างน้อย สอง ครั้ง ในหัวข้อนี้จะง่ายมากๆสำหรับคนที่มีไอเทมพร้อมแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่มีบอกเลยว่ายากพอสมควร เพราะไอเทมที่สามารถส่งได้ต้องเก็บออกมาจากในแมตช์เท่านั้น ไม่สามารถซื้อและมาส่งได้ ดังนั้นเราต้องเลือกหัวข้อที่มันง่ายกับเราที่สุด หากเราไม่มีของแดงชิ้นนั้นๆเลย เราสามารถรีเซ็ตได้วันละ สาม ครั้ง ตรงมุมบนขวามือ และหากเราต้องการล็อกภารกิจไว้ สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลย ภารกิจที่เราล็อกเอาไว้ มันจะไม่ถูก refresh จนกว่าเราจะปลดล็อกมัน แล้วเราก็ไปตามหาไอเทมที่เหลือ เพื่อมาส่งภารกิจในหน้านี้ ในหัวข้อพันธสัญญาแห่งโชคชะตา เราก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จอย่างน้อย สอง หัวข้อ ซึ่งผมเลือกหัวข้อนี้นะครับ ต้องทำให้เสร็จภายในแมตช์เดียว โดยต้องกำจัดศัตรูที่ถือ brick หนึ่งคน โดยหัวข้อนี้เนี่ยเราสามารถเป็นคนที่ถือ brick แล้วสังหารศัตรูก็ได้นะครับ จากนั้นถอดรหัส brick หนึ่งครั้ง แล้วหลบหนีให้สำเร็จอีกหนึ่งครั้ง เพียงแค่นี้ก็จะเสร็จภารกิจอันนี้แล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งภารกิจก็คือ Final Ascent ต้องทำให้เสร็จภายในแมตช์เดียว เล่นด่าน Space City ทำภารกิจหลักหนึ่งครั้ง กำจัดศัตรู สาม คน และออกเกินหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแนะนำให้ทำภารกิจหลักเนี่ยเป็นลำดับสุดท้าย ซึ่งภารกิจนั้นก็คือการยิงจรวดนั่นเอง ซึ่งเราสามารถรับภารกิจได้ตรงนี้เลยนะ และควรไปกดรับภารกิจก่อนเวลาหมด เจ็ด นาที เพราะคุณต้องวิ่งไปกดภารกิจตรงโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งครั้ง ใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ ห้า นาที และนับเวลาถอยหลังอีกประมาณ หนึ่ง นาที ถ้าคุณกดรับภารกิจต่ำกว่า หก นาที คุณอาจจะออกไม่ทันนะ ดังนั้นอย่าลืมเผื่อเวลากันด้วยนะ เมื่อทำภารกิจ Collector และพันธสัญญาแห่งโชคชะตาเสร็จเนี่ย คุณก็จะสามารถรับภารกิจอันสุดท้ายได้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการทำภารกิจในหน้าที่ สี่ แยกให้อีกคลิปหนึ่ง หากคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ N nine Gaming ด้วยนะครับ